สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทเด้อจ้าเด้อ อยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทจ้าเรามาเลี้ยงวัวจ้าวันนี้เฝ้าวัวนิดหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าไม่เฝ้าบ่ได้เด้อฝนตกวัวเปียกน้ำแอะแอะ อีน้อย โอ้เธอ ดูวัวดูวัวตัวนี้มันดื้อมากงัวขี่ดื้อแห้งตัวนี้เหรอเอามานี่สิมาหาแม่สิลูก มาหาแม่สิลูก อันนี้วัวมีกีด้วยจ้ะเด้อวัวมีกี ตัวนี้แหละที่มันไม่สบายใช่ไหมใช่ ตัวนี้แหละที่มันไม่สบาย เห็นไหม ฝนตกเพิ่งหยุด ตัวนี้ก็วัว ตัวเมียงัวผู้สาวงัวผู้สาวจ้ามีกี นางมีกีเด้อ <laughs> เห็นไหม นางอายจ้านางอายรีบเอาหางปิดกีเลย เห็นไหม ตัวเนี้ยเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวคิดว่าประมาณ คิดว่าปีนี้แหละนางจะต้องแบบ ต้องเปิดซิงแล้ว นางต้องเปิดซิงปีนี้แหละเดี๋ยวก่อนให้ข้าวขึ้นบ้านกันเด้อให้เกี้ยวเข่าเกี้ยวหยังขึ้นเข่าขึ้นบ้านเรียบร้อยกันเด้อจ้ะเด้อ ล่ะเพิ่นสิเปิดซิงงัวหน่อยตัวนี้อีน้อยจะเปิดซิงอีน้อยหาผัวให้นาง นางจะมีผัวแล้วเข้าขึ้นเข้าขึ้นบ้าน เฮ้เห็นไหมเห็นไหม มันดื้ออีหลีว่าตัวนี้ ตั้งชื่ออะไรไม่ตั้งตั้งอีน้อย อีน้อย เห็นไหม พ่อมันตัวใหญ่มากเลยเด้อ เห็นไหมมันไม่กลัวเนี่ยมันดื้อดูมันดื้อดูความมันเดี๋ยวเราจะพาไปเอ่อน้ำเขื่อนเด้อ ฟ้าบ อือหือ ฉัน วันนี้เมนูเด้อ เราจะกิน ฮอตคัพ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะจ๊ะเด้อวัน พิติ๊กก่อนแจ่วฮ้อน จัดไป เปิดพระอบแล้ว โอ้โห สมุนนั่งอยู่ข้างๆค่ะรออยู่นะสมุนรออยู่นะ โอเคเขื่อนเลยนะ เห็นไหม แล้วนั่งอยู่ตรงกอไผ่นะ หิวแล้ว อันนี้แกะแล้วนะ แกะมาม่าแล้ว เสร็จปุ๊บอันนี้นะ เดี๋ยวใส่น้ำร้อนก่อนหิวแล้ว เลี้ยงงัวถ่าอีแม่หิวแล้วหิวแล้วโอ้ย โอ้ยทำไมมันเอียงๆอย่างเงี้ยลูกชิ้นเด้อ ก็แกะยากแทนเน่นคักอีหลีเนี่ยแน่นแห้งไหมเอา ยิ่งเจ็บมืออยู่นะ เออ เออ ลงแบบนี้เลยแหละ โอ้โหละ เดี๋ยว ลำบากแท้เนาะจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอ๋อตาย อร่อย มีลูกชิ้นหมูด้วยนะเดี๋ยว เสร็จแล้วอันนี้ก็คือประมาณว่าถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารด้วยจ้ะเด้อปั๊บ แล้วก็ฉีกปุ๊บ แล้วก็เอาลงเลย โอ๊ยแมลงหวี่นี่ก็ตอมจังวะ ตะกุกตะกักเลยนะ อาจจะแบบไม่สวยด้วยภาพไม่สวยไม่อะไรแล้วก็แต่ว่าธรรมชาติมากด้วยนะโอเคไหม ธรรมชาติลงโทษค่อยบ่ <laughs> อ่ะโอเค เราน้ำใส่ น้ำใส่นะ ปั๊บ ใส่ให้ได้ประมาณท่วมพอ โอเคพอแค่นี้พอละ แล้วก็เอาเราต้องรีบเอานี่ลงเด้อนี่ ลงละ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  เดี๋ยวมันจะเดือดอีกแป๊บนึงจะเดือด น่าเห็นไหมมีเสียงแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นมาเห็นควันขึ้นยัง ปิดฝาเลย ไปชมแม่น้ำเขื่อนก่อนไปชมข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาพอดีขึ้นมาก็ได้กินพอดีชอบ จอยปะ เดี๋ยวไปพาไปชมบรรยากาศ บรรยากาศแม่น้ำเขื่อนด้วย สมัยก่อนนี่นะจ๊ะสมัยก่อนตรงนี้มันเป็นมันเป็น สมัยก่อนนี่มันเป็นแม่น้ำเขื่อน น้ำท่วม อันนี้ก็เป็นดินหลวง นั่นแหละ เป็นดินหลวงด้วยจ้ะ ชอบ เชื่อไหมว่าสมัยก่อนเด้อ สมัยก่อนนี่นะจ๊ะสมัยก่อนนี่เดี๋ยวเจอภาษาอีสานน้ำภาษาภาคกลางน้ำเด้อจ้ะเด้อสมัยก่อนนี่นะจ๊ะ แถบนี้เจ้าของเล่นน้ำว่ายน้ำขามเซยมวนคัก สมัยเมื่อก่อนนี่นะสมัยเป็นเด็กเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยเด้อหาปูหาปลาตะกี้โอ้ยมวนแห้งอีหลีเพื่อนๆจ๋าตะกี้หาปลามวนคักอีหลี อีหลี เห็นไหม หมอนบางบรรยากาศใช่ไหมเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ให้ดูเด้อ นี่ไงจ๊ะบรรยากาศดีเนาะ นี่ผักกระแยงบอ สมัยก่อนนี่หาปลาแล้วสมัยก่อนเป็นเด็กหน่อยหาปลาม้วนม้วนเพื่อนๆจ้า ม้วนอีหลีเพราะตอนนี้ใหญ่มากแล้วก็บ่กล้าไปหานะย่านปีงนะ ปีงมันหลายเด้อผักกระแยงอยู่บอกว่านั่นไม่ใช่ น้องบัว บัวนี่บัวน้องบัวนี่พ่อเพิ่นอัน พ่อเพิ่นบอกว่าเอามาเอาเอามาว่างสนิมมันได้ติด ว่าในอนาคตนะ ในอนาคตนะเดี๋ยวเอามาตรงนี้เนาะ ใส่หมูนี่คือสิงามเนาะนะเพราะว่าเวลาน้ำขึ้นแบบคือสิหลายนะจ๊ะเนาะปลาเด้อดักปลา เขาดักปลานะอุ้ยน้ำเขื่อนเธอดูสิสวยไหม บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆจ๋าอุ้ย บรรยากาศดีมากเลยจ้า เมื่อก่อนนี้นะจ๊ะกุ้งฝอยนี่หากุ้งนี่อุ้ยหลายแห้งคักแหน่ไหมมันเขื่อน แต่ว่าตอนนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้นะ ไม่มีแล้ว คือประมาณมาเพิ่นเวลาเพิ่นสอนกุ้งขึ้นมาสิแม่มาจ้ะเวลาเพิ่นสอนกุ้งขึ้นมาเพิ่นก็เอาแหนขึ้นมานำสินะมันก็ตายเนาะ มันก็ตายแหนมันก็ตายเนาะ เห็นไหม เห็นไหม บรรยากาศดีดี ในอนาคตเราต้องมีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ทำรีสอร์ทเพิ่นวะ ทันนะ ในอนาคตจ้าแต่ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังช่วงโควิดอยู่ทำอะไรไม่ได้นะจ๊ะ ตอนนี้ช่วงโควิดทำอะไรไม่ได้จ้ะต้องนิ่งๆนะจ๊ะ นี่อันนี้คือมาเดินพามาชมค่าเวลาเด้อค่าเวลากินมาม่านะ มาม่าแจ่วฮ้อน เธอ เธอจ๋า เห็นบรรยากาศบ้านใช่ไหม นี่แหละจ้ะสำนึกรักบ้านเกิดด้วยจ้ะเด้อ สำนึกรักบ้านเกิดรู้สึกว่า เดี๋ยวมาม่าเรามันจะได้เวลาแล้ว ชุบ เห็ดขมก็บ่เกิดวะ ฮะ เพื่อนๆจ้าก็เป็นบรรยากาศนั่นจ้ะเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนั่นจ้ะเนาะ อู้ เธอดูสิ เห็นควันไหม มา ใส่นี่เครื่องปรุงมานะ เครื่องปรุงแจ่วฮ้อนเด้อ ซื้อมาจากโลตัสสามสิบห้าบาทเพื่อนๆจ๋า สามสิบห้าบาทบ่แพงจ้ะแค่มีน้ำขวดเดียวก็สบายละ มีน้ำหนึ่งขวดก็จบละ ให้เจ้าทีมกินน้ำเนี่ยอะ ฟับ นี่นะคะ อุ้ยที่สุดอะ แซ่บอะ คุ้มอะ สามสิบห้าบาท ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเวลาไป ต้มน้ำร้อนเด้อ อันนี้ กินได้เลย ได้ยังอ่ะ กินได้ยังเนี่ย ได้แล้ว ตัว แบบว่าแบบลูกทุ่งแบบ hardcore มาก อุ้ย เพื่อนๆจ๋าดูก่อน เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้เมามอย ใส่ ไอ้นี่นะ ใส่ลูกชิ้นด้วยนะ เห็นควันไหมควันมันขึ้นไหม อู้ โอเค นี่แหละ เพราะว่าเราอยู่ที่ทุ่งนา เราก็ต้องประมาณนี้แหละเนาะ เห็นไหม อืม อืม โอ้ยหอนดิ อืม เจ้าหอน คนเราก็สรรหาทำเนาะ ง่ายเด้ เว้ย สะดวกสบายเด้ อืม อืม หอน มันมีแนวตั้งกล่องไหม อันนี้เอา เอาขวดน้ำตั้ง หาว่าเบเบ้ โอ้ยง่วงห้องแล้วง่วงห้อง แม่เอ้ย หวาน ลูกชิ้น อืม ฮะ ชื่นใจเด้ บรรยากาศนี้ บรรยากาศนี้ชื่นใจ อืม ยองยองกินเอาจากเพื่อนๆจ้า นั่งมาได้เด้อเดี๋ยวหมดกัดดัก ชิ้นหมู อืม พี่ติ๊ก พี่ติ๊กร้อนมากเลยพี่ติ๊กโอ้โห วันนี้ทานอาหารกับพี่ติ๊กนะวันนี้ กับพี่ติ๊กเด้อ กินเนื้อหมากับพี่ติ๊กมานี่เห็นพี่ติ๊กปะ พี่ติ๊กเจษฎาพรเด้อ แซ่บ จะจัดเธออีกรอบนะ เพื่อนๆจ้า เป็นไงบ้างจ๊ะ บรรยากาศวันนี้ โอ้ my god ร้อน เมื่อเช้านี้ไม่มีแดดเลย ฝนทำท่าจะตกจ้ะและก็ตกจริงๆด้วยพอฝนตกเสร็จปุ๊บเด้อจ้ะเด้อ แดดออกจ้า ดูสิประเทศไทย โลกของเรามันเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆจ๋า <coughs> แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวขอเก็บสัมภาระแป๊บนึงกันเด้ออิ่มแล้ว เราเก็บสัมภาระมาเรียบร้อยแล้ว อีน้อย มันเที่ยวมันมันกินไม่ได้ เออน่ะ โอ้ยอีห่านี่เนี่ยโทรศัพท์กูตายอยู่ โอ้ย เกือบเป็นคลิปต่ำ โอ้ยอีปอบเงย เหี้ยนี่ โอ้ย ตายเสือ ตัวอัศจรรย์ ไม่เหลือเลย โอ้ยกับมันย่างหรอหยุดหยุดหยุด อะไรเธอ อะไรอะไรอะไร อะไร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  อะไร มา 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 มานางน้อยเธอต้องเปิดซิงแล้วนะปีหน้า เห็นปะ นางด่าง ผสมพันธุ์สามรอบแล้วเสื่องมันสามสี่รอบเพื่อนๆจ้า นี่เห็นยังบ่อีนั่น กระโดดดีดีกระโดดสูงแห้งคักเสื่องประมาณ อันเอางัวผูมาผสมพันธุ์ประมาณสามเถื่อจ้ะบ่ติดจักเถื่อสามเถื่อแล้ว สามเถื่อเด้อ โอเค โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเมาเมาส์มอยต่อเนาะโอเคไหมเดี๋ยว อีเมลแล้วเอิญแล้วแล้วเอิญให้เอางัวออกคอแล้วจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อไปเดี๋ยวไปแกงงัวกันเด้อจ้ะเด้อแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวเด้อ เพื่อนๆจ๋ารอก่อนนะแป๊บเดียว เดี๋ยว ใส่เกือบก่อน ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าหลุยก่อนนะคะหลุยรองเท้าหลุย แป๊บเดียว แกะอีห่านี่ก่อนตัวแกะอีด่างมันมันนักแลนมันจะกระโดดเตะโทรศัพท์ไหมเนี่ย ไปแล้วหนึ่งตัว อู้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  เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากจ้ะ สวัสดีค่ะ เจอกันเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า